วันนี้นะคะเราจะไปดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้นะคะ เอาตรงๆเลยส่วนตัวไม่รู้จักเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะคะ ตอนนี้มีคน กด
ไม่ไหวแล้ว
คนลุกหนึ่ง
เรามาที่
วิถีบล็อกเกอร์หยาบคายสุดๆ สั่งเลยไม่ไหวแล้วหิว อร่อย
มาก
แก๊งเดียวกันรู้จักกันหมด
เพราะตอนนี้แกไปอยู่ชลบุรีแล้ว
ถึงแล้วค่ะ หนึ่งคนหนึ่งหมา เมื่อกี้โดนการตลาดนะคะของตะวันแดงตก แต่เรามองผ่านๆก็นึกว่า ยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าปรากฏว่ามันไม่ใช่ยี่ห้อนั้นค่ะ <laughs>
คิดสักเท่าไร ก็มันก็ไปได้
แค่ภาพเก่า
ไกล แค่คิดก็ไม่ได้เจอกัน